ภารกิจเมื่อโลมาอยากมีเพื่อน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าโลมาไม่ค่อยมีใครเล่นด้วย
เหงาชะมัดมาเล่นกับหนูบ้างสิ
มาเล่นกับป๊าป๊าก็ได้นะ โลมา
โอ้อย่ามาแตะตัวหนู
ไหนบอกว่าเหงาไง
ทุกคนใจร้ายหนูไปหาเพื่อนในเกมก็ได้
ถ้าพวกเรามีสมาชิกใหม่อีกคนน่าจะดีนะ
โอ้ เห็นด้วยเห็นด้วย
นั่นสิ
พิมพ์ภาษาอะไรกันเนี่ย
พวกก่อกวนนี่หว่า
แมวเองเหยียบคีย์บอร์ดเรื่องไง
ฮะแมวเหยียบคีย์บอร์ดจริงด้วย
แจ้งพี่นวงแล้ว
ก็หนูเป็นแมวหนูพิมพ์ไม่เป็นนี่หนูอยากมีเพื่อน ที่นี่ที่ไหน
ถ้าอยากมีเพื่อนแล้วก็มาถูกที่แล้วล่ะขอต้อนรับเข้าสู่สกายโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ
มิตรภาพกันเหรอ
ใช่แล้วเพราะที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวจับมือโบยบินท่ามกลางธรรมชาติที่สดใส
Family โอ้สดใส
แต่บางทีก็ไม่สดใสเท่าไหร่แถมยังมี
มาหมูแดง
มูมินตะหากมาร่วมผจญภัยไปกับพวกเรากัน
แล้วที่นี่มีข้าวมันไก่ไหม
ไม่
มาม่าหนูอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนเซ่
ยำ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 โอ้ เต้นเยอะๆอะไรอ่ะปวดชิงช่องเหรอ
ปกติพวกเราชาวสกายจะสื่อสารกันด้วยเสียงโฮกและท่าทางน่ะถ้าไม่เชื่อลองดูดีๆสิ
โอ้ ฉันอยากเป็น เพื่อน กับคุณพี่จ๋าจะเป็นเพื่อนกับหนูเหรอ
จังหวะนี้แหละโลมาตอบกลับไปด้วยท่าทางแห่งมิตรภาพเลย โลมาใช้ท่ากอดแห่งมิตรภาพ
พวกพี่จ๋าก็มาเป็นเพื่อนกันเถอะ
เอาล่ะก่อนจะทำภารกิจแห่งมิตรภาพได้เราต้องฝึกบินกันก่อน
Yes หนูจะบิน
ขอเรียนเชิญพี่สาธิต
สวัสดีจ้าเด็กๆ ขั้นแรกสยายปีกออก แล้วก็สะบัดเบาๆแค่นี้ก็
เอาฮึบ
fly like angel ได้แล้ว
โอ้ยหนูจะเป็น angel ให้ได้เลยสยายปีกโบกสะบัด fly อะไรกัน angel
บินไปเลยโลมา
บินไปเลยโลมา
ฮัว ฮัว ฮัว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 หนูบินได้แล้วหนูเก่งกว่าเจ้าพี่จ๋า
เหมือนปีกจะผิดไซส์ไปหน่อยแฮะ
โอ้ย ข้างบนนี้สวยจังเลยพี่จ๋า หนูรู้สึกเป็นเหมือน angel ตัวน้อย
แองเจิลตัวน้อย300 โลชัดๆโลมาและผองเพื่อนก็เดินทางไปทำภารกิจต่างๆเพื่อเติมเต็มความหมายของคำว่ามิตรภาพ
ขอบใจมากนะหลานๆที่ช่วยปลดปล่อยให้ย่าไปสู่สุคติ รับไปสิของตอบแทนเล็กๆน้อยๆ
แว่นสวยจังเลยผ้าคลุมสุดเจ๋ง
วิกนี่เหมาะกับผมดีนะ
อยากได้ชุดสวยๆจากคุณผีอีกจังไว้เราไปช่วยคุณผีกันอีกนะพลังแห่งมิต้รภาพเจ๋งสุด
โอ
เห็นด้วยเห็นด้วย
โอ้
เป็นไงล่ะโลมาพลังแห่งมิตรภาพนี่มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
ที่แท้ชุดที่พวกพี่จ๋าใส่ก็ตบซับมาจากสัมภเวสีงั้นเหรอ
ไปโฟกัสอะไรตรงนั้นเล่า โลมามากินข้าวหายไปไหนทั้งวันเนี่ย
มาม่าหนูได้เรียนรู้พลังมิตรภาพมาเยอะแยะเลย
ไปเอาชุดจากไหนมาใส่เนี่ย
ขั้นแรกผูกมิตรด้วยเสียงโห่
นะน้ำขิงกลายเป็นหินไปแล้ว
ขั้นสองกอดที่จริงใจ และสุดท้ายไฟอะไรกัน angel
น้ำขิง
เฮ้ย พลังแห่งมิตรภาพนี่มันสวยงามจริงๆ
ไปเรียนรู้มาจากไหนกันเนี่ย อย่าเพิ่งกดข้ามจบคลิปมีต่อ Sky Children of the Light เกมพลังแห่งมิตรภาพสุดอบอุ่นฮิวใจที่ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก เราจะได้รับบทเป็น
แฟรี่ตัวน้อย
โบยบินทำภารกิจต่างๆ เพื่อคืนแสงสว่างให้กับโลก
ช่วยโลกใบนี้ไว้
และบอกเลยว่าสังคมในเกมนี้น่ารักมากแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน อย่างอันนี้เราเข้าเกมมาวันแรกยังงงๆจู่ๆก็มีคนใจดีมาจูงมือพาเราผ่านด่านต่างๆ ไปด้วยกัน
ขอบคุณนะจ๊ะพี่จ๋า
ความน่ารักยังไม่หมดเท่านี้ เพราะในเกมยังมีชุดต่างๆ ให้เลือกแต่งตัวได้เยอะมาก แต่ได้มาจากสัมภเวสีนะ ตอนนี้เป็นซีซั่นของมูมิน ซึ่งก็จะมี quest พิเศษและชุดหมูเด้งเผือกสุดน่ารักมาให้สะสมกันด้วย
มูมินโว้ย
เกมนี้เล่นฟรี สังคมดีไม่มี toxic โหลดแล้วมาร่วมผจญภัยไปกับพลังแห่งมิตรภาพกันเลย ในที่สุดคลิปก็เสร็จสักที
เจนนี่ พวกเราไม่ได้ออกมาหลายตอนแล้วนะ แบบนี้ไม่ยอมจริงๆด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้คลิปเสร็จแล้วเหลือแต่บทตัวประกอบ จะเอากันไหมใครเห็นครอบครัวแจนนี่อยู่ส่วนไหนของคลิปบ้างคอมเมนต์กันมาเลย
เอา